ปีนี้ไซตามะมี มัสลีเหรอ มี ร้านค้าตั้งปีแรกตั้งแต่มีโควิดนะคะ บ้านอิงยังไม่บาน ยังไม่บานเท่าไหร่ค่ะ เมื่อกี้ไปบ้านน้องสาวมาผ่านมาถึงรู้ว่าเขามีร้านด้วย ปีนี้อ่ะ ตั้งแต่โควิดมา ไม่มีเลย ปีนี้มีแล้วเดี๋ยวแวะซื้อปลาหมึกได้ ทางนู้นคนเยอะเลย เดี๋ยว ลองไปดู คนมาค้อนกันอยู่ตรงนี้เลยอะ พอละ ไม่ไปแล้วทางนู้น เออ มาสิ ทางนี้ยังไม่บานเลยนะคะ คิดถึงหม่ามี้อะอยากให้แม่มา ซากุระอยากอยู่กับแม่ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอิงไปซื้อของ เฮ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ซอยไหนนะ ซื้อเลยมาแล้วอ่ะ บายบายก่อน บายบาย